สวัสดีครับทุกคนสำหรับสัปดาห์ที่ สอง ในอัปเดตคริสต์มาสนะครับ ก็จะมีคลาสใหม่ ภารกิจใหม่นะครับผม โดยหลังจากที่ผมได้ไปลองเล่นมาแล้วนะครับ คลาสที่ฟาร์มแคนดี้ได้ไวที่สุดเลยเนี่ย จะเป็นคลาสที่มีอาวุธ เช่นไซบอร์ก เอเลี่ยน และอื่นๆนะครับ เพราะหมาป่าธรรมดาบางตัวจะมีไฟสีสีพันอยู่รอบตัว แต่ที่ผมว่ามันไวกว่าคือต้นไม้ครับ ต้นไม้บางต้นจะมีไฟพันอยู่รอบต้น เมื่อเราจัดการหมาป่าตัวนั้น หรืออัตไม้ เราก็จะได้ไฟมา เราต้องเก็บไฟอันนั้นให้ได้ สิบสอง อัน เพื่อที่จะไปทำภารกิจครับ ส่วนตัวผมมองว่าคลาสที่ใช้ได้ดีเลยนะ คือ Lumberjack ครับ เพราะเขาเกิดมาพร้อมกับขวานดี มันจะเป็นยังไงไปดูกันครับ ผมไม่มี Lumberjack นะครับ แต่ผมจะใช้ไซบอร์กเล่นให้ดูว่ามันเป็นแบบไหน โดยต้นไม้ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ มีไฟ พอตัดแล้วก็จะได้ไฟคริสต์มาสมา และหมาป่าก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ มีไฟพันอยู่รอบตัว พอจัดการได้แล้วก็จะ drop ไฟคริสต์มาสให้เราครับ หลังจากนี้ผมก็จะไล่เก็บไฟคริสต์มาสไปจนครบเลยครับ และเมื่อครบ สิบสอง อันแล้วนะครับ ให้เดินมาโซนฝั่งโรงงานนะครับ ไบโอมใหม่ มันจะมีต้นสนหรือเปล่า ที่ไม่มีหิมะปกคลุม เราก็เดินเข้าไปกดตกแต่งได้เลยครับ เราก็จะได้แคนดี้มาต้นละ สาม แคนดี้ ซึ่งหลังจากนี้ผมก็จะไล่ตกแต่งและเก็บแคนดี้ไปจนครบครับ ทั้งหมด สิบสอง ต้น ต้นละ สาม แคนดี้ รอบหนึ่งเราก็จะได้ สามสิบหก แคนดี้ครับ เมื่อครบแล้วมันก็จะขึ้น cutscene แบบนี้
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ผมมาช้าไปหน่อยและไม่ได้ลงคลิปเลยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ